สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ที่งานเปิดตัวครับ รถไฟฟ้าตัวแรงกับเจ้า Hyundai IONIQ ห้า N ครับ ที่เรียกได้ว่ามาโชว์ตัวอยู่ที่แลบในประเทศไทยเนี่ยได้สักพักแล้วครับ แต่วันนี้ครับทาง Hyundai พร้อมนะครับที่จะเปิดราคาจำหน่ายของเจ้า IONIQ ห้า N ตัวแรงอย่างเป็นทางการครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับว่ารายละเอียดภายนอกภายในสมรรถนะของเขา และราคาของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคันจริงกับเจ้า Hyundai IONIQ ห้า N แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายนอกของเขาเนาะว่ารายละเอียด detail เนี่ยมันแตกต่างกับเจ้า IONIQ ห้า ปกติยังไงบ้างนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่ามิติตัวถังของเขาครับเพื่อนๆจะมีความยาวความกว้างที่มากกว่ารุ่นปกตินะครับผมแล้วก็ความสูงของตัวรถเนี่ยจะเตี้ยลงอีกด้วยถ้าเทียบกับตัวปกตินะครับผมอ่ะไล่กันดูเลยด้านหน้าโลโก้ Hyundai นะครับตรงนี้ก็เป็นแบบสีดำด้านๆนะด้านหน้ามีโลโก้ N ที่บ่งบอกถึงความแรงของเขาด้วยนะครับมันจะเป็นสีเงินตัดด้วยเส้นสีแดงแล้วก็สีดำนะครับผมไฟหน้าอะไรต่างๆก็เป็นในลักษณะแบบพิกเซลดูเหลี่ยมๆเหมือนกันนะครับด้านหน้าตัวชุดกันชนหน้าก็จะเห็นว่ามีการตกแต่งเพิ่มเข้ามาในส่วนของสีดำเงาและตัดด้วยเส้นสีตรงนี้ครับเป็นสีแดงแบบออกส้มๆนะแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบสีเทาๆดูด้านๆก็ให้ความแบบดูล้ำสมัยดูสปอร์ตมากทีเดียวอ่ะนี่ผมให้ดูด้านหน้าเต็มๆนะครับเนี่ยดูเทียบเห็นเลยชัดๆกับตัว IONIQ ห้า ปกตินะแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมมันจะมีการเดินเส้นตรงนี้เป็นสีออกแบบแดงๆส้มๆด้วยนะครับผมใช้สีเทาตัดเข้ามาแล้วก็สีตัวหนังคันนี้มันจะออกแบบฟ้าฟ้าอมม่วงนะก็ดูสวยทีเดียวแล้วเนี่ยโป่งด้านข้างนี่เห็นไหมมันก็จะถูกขยายเพิ่มออกมานะครับทำให้รถเนี่ยดูแบบเต็มดูสปอร์ตยิ่งขึ้นล้อของเขาเป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะรัดด้วยยางสเปค สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก N สีแดงส้มตรงนี้ด้วยแล้วก็จานเบรกของเขาเนี่ยตรงเนี้ยใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆยางให้มาก็เป็นตัว Pirelli พี ซี โร่ นะครับตรงนี้ล้อก็จะเห็นว่าเป็นสีแบบ two-tone นะสีดำตัดด้วยเส้นตรงนี้เป็นแบบเหมือนปัดเงาสีเงินๆแล้วก็ดุมล้อตรงกลางก็มาพร้อมกับโลโก้ N ด้วยนะครับอ่ะผมพาไล่ไปดูเลยกระจกมองข้างสีดำเงาตรงนี้ก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวที่เป็นสไตล์แบบพิกเซลมีกล้องนะครับผมมือเปิดต่างๆก็เป็นแบบเรียบนะซึ่งมันเดี๋ยวเวลาล็อกอะไรมันก็จะเรียบไปกับตัวรถเลยสเกิร์ตด้านข้างนี่สีดำตัดด้วยสีแบบแดงๆส้มๆนะมีโลโก้ N เนี่ยเรียกได้ว่าแบบรอบคันเลยแล้วก็อยากให้ดูโป่งล้อด้านหลังตรงนี้เป็นไงมีช่องด้วยนะ รีดอากาศเข้าไปที่บริเวณล้อตรงนี้นะ นี่ก็เป็นจานขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับผมด้านหลังก็เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันสเปคยางก็ สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ลวดลายเดียวกันนะ ผมให้ดูด้านท้ายหน่อย สวยทีเดียวนะ นี่มันจะดูแบบดูเต็มกว่าดูซิ่งกว่า แล้วก็มิติตัวรถของเขาเนี่ยเจ้า IONIQ ห้า มันมันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ด้านบนมีหลังคากระจก มี shark fin นะครับผม แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้แบบเหมือนสปอยเลอร์ แล้วก็เดินเส้นตรงนี้เป็นสีดำเงานะ ไฟเบรกด้านบนด้วยสามเป็นสไตล์แบบเหมือนสามเหลี่ยมนะ อ่า นี่ลองดูลองดู มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ นี่ดูชุดไฟด้านหลังมันก็จะแบบเป็นคาดยาวแนวนอนเป็นสไตล์แบบพิกเซลพิกเซลนะ แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า IONIQ ห้า อยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นสีดำด้วยนะครับผม แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีโลโก้ N ด้วย นี่ตรงนี้นี่ มี dot dot เป็นสีแดงนี่ diffuser คือคือ diffuser นี่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า N เลยนะครับผมมีเดินเส้นสีแดงส้มด้วยมีไฟด้านล่างตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ว่าเป็นไฟทับทิมหรือเป็นไฟด้วยหรือเปล่านะตรงนี้นะ มันก็จะทำให้รถแบบดูซิ่งมากทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าภายนอกของ IONIQ ห้า N นะนี่ตัวจุดชาร์จอยู่นี้ ก็เป็นแบบเหมือนระบบไฟฟ้านะ นี่แตะเข้าไปมันจะมีเป็น dot dot อยู่ ตรงนี้ก็บอกระดับแบตเตอรี่นะครับผมหัวชาร์จก็เป็นแบบ Type ทู ซี ซี เอส Combo นะครับว่าที่คุ้นเคยกันนะเวลาปิดล็อกอะไรต่างๆ ก็กดแบบไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยอ่ะและนี่ก็เป็นคร่าวๆนะสำหรับภายนอกของเจ้า IONIQ ไฟว์ เอ็น นะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของสเปคประสิทธิภาพสมรรถนะของตัวรถของเจ้า IONIQ ห้า เอ็น กันบ้างนะครับผม คันนี้ก็เรียกได้ว่ามากับมอเตอร์คู่นะ ที่แรงครับสูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งถ้าจะแรงได้ขนาดนี้ก็ต้องเลือกใช้งานในโหมด Engine Boost นะครับผม ซึ่งสามารถที่จะรีดพละกำลังสูงสุดในระดับนี้ได้ประมาณแบบ สิบ วินาทีนะ แต่ว่าถ้าขับขี่ปกติยังไม่ได้กดโหมดนี้นะครับผมก็มีพละกำลังครับแรงสุดอยู่ที่ หกร้อยเก้า แรงม้า แล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมก็ถามว่าเหลือเฟือไหมเหลือเฟืออยู่แล้วสำหรับการใช้งานนะครับผมติดตั้งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ครับที่มีความจุ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมวิ่งได้ไกล สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะ แล้วก็สเปคของเขาเนี่ยถ้ากด Boost Mode แล้วเนี่ยสามารถที่จะเร่งครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสี่ วินาที แต่ว่าถ้าไม่ได้กดก็เวลาไม่ได้ต่างกันมากนะ มันต่างกันแค่แบบเสี้ยววิก็ยังเห็นตัวเลข สาม วินาทีอยู่นะครับผม ตัวดิสเบรกหน้าหลังก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะ ด้านหน้าก็เป็น สี่ pot นะครับผม จานขนาด สี่ร้อยมิลลิเมตรเลย ด้านหลังก็เป็นแบบ หนึ่ง pot นะครับ จานขนาด สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะ ก็จะเล็กกว่าด้านหน้า อันนี้ผมให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าของเขาเนี่ยจานใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ ในส่วนของระบบชาร์จก็รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี เนี่ยที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับผม แล้วก็ชาร์จแบบ ดี ซี เนี่ยสูงถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ด้วยนะในรุ่น IONIQ ห้า N นะครับผม แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรฟีเจอร์ไฮไลท์เด็ดของเขาตัว ห้า N เนี่ยที่แตกต่างไปจากตัว IONIQ ห้า ปกตินะครับผมก็มีในส่วนของตัว N Active Sound Plus ด้วยที่จะจำลองเสียงของเครื่องยนต์นะครับผมแบบเครื่องแบบ สองพัน เทอร์โบเลยเรียกว่าขับรถไฟฟ้าไม่ต้องแบบเงียบๆให้ความเร้าใจในตัวนี้ด้วยนะนี่เป็นไงการดีไซน์ภายใต้ฝากระโปรงเขาเปิดมานึกว่ามีเครื่องยนต์นะแต่ก็เป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวรถครับยังมีในส่วนของ N e-Shift ด้วยที่จะให้ความรู้สึกเนี่ยเวลาเราขับขี่ครับเหมือนขับอยู่บนรถที่มีเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดจังหวะการต่อเกียร์จังหวะอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนเราขับรถไฟฟ้านะจะเหมือนการขับแบบเกียร์ ดี ซี ที เลยนะครับผมมีอะไรอีกยังมีในส่วนของโหมด N-Drift Optimizer ด้วยเอาใจสาย drift นะสามารถปรับได้โอ้โหเรียกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่จะช่วยให้เราขับขี่แบบ drift ได้แบบสนุกสนานด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนของ N Launch Control ด้วยก็คือการออกตัวแบบแรงที่สุดดีที่สุดก็ใช้กันในแบบว่า drag race อะไรแบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยสำหรับสายซิ่งเลยนะสำหรับเจ้า Hyundai IONIQ ห้า N นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในของเจ้า IONIQ ห้า N กันบ้างอันนี้มันปกติมันจะปิดเรียบนะอันนี้มันก็จะง้างอยู่ให้เราเปิดได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไล่ดูภายในเลยดูแผงประตูข้างเขาก่อนมันจะเป็นธีมสีดำนะแล้วก็มีการเดินตะเข็บตรงนี้เป็นออกสีแบบฟ้าๆนะครับผมมือเปิดต่างๆก็เป็นแบบสีออกเทาๆเข้มๆปกตินะลำโพง Bose นะครับผมมีช่องวางแก้วนี่มีลวดลาย dot ๆคล้ายๆแบบตราหมากรุกเลยนะแล้วก็มีบริเวณตรงนี้ scuff plate เป็นแบบลายเหมือนธงตราหมากรุกมีโลโก้ N ด้วยนะครับอ่าแป้นเหยียบแบบสปอร์ตเป็นดูแบบเป็นพิกเซลเหมือนกันนะนี่ภายในของเขาก็จะเห็นได้ว่าตกแต่งในโทนสีดำนะครับเพื่อนๆมาพร้อมกับเบาะนี่เบาะแบบเบาะซิ่งนะแบบ bucket seat หน่อยๆนะก็สามารถปรับได้เป็นแบบปรับปรับมือนะครับผมเป็นเหมือน Alcantara สีดำเดินตะเข็บสีออกน้ำเงินม่วงๆนะมีโลโก้ N ที่บริเวณพนักพิงตัวเบาะด้วยแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นไฟด้วยนะครับอ่ะแล้วก็พาไปดูไฮไลท์ของเขาดีกว่านี่ผมพาไปดู ตัวพวงมาลัยของเขาพวงมาลัย N สวยมากๆ เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับผม สามารถปรับ Drive Mode ตรงนี้ได้นะ มีปรับในตัวส่วนของโหมด N Green Boost นะ เพิ่มพลังให้กับตัวรถได้ด้วยนะ มีจอ ตรงนี้ในส่วนของ cluster เป็นดิจิตอลแล้วก็เชื่อมต่อเหมือนเป็นลักษณะแบบจอเดียวกันกับบริเวณจอกลางตรงนี้เลย ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ มีช่องปรับอากาศ มีในส่วนชุดควบคุมมีปุ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อยากจะให้ดูด้านล่าง มีในส่วนของช่อง ยู เอส บี Type C มาให้ สอง ช่อง โดยมีในส่วนของ Wireless Charger ตรงนี้มีโลโก้ N ด้วยนะ เห็นไหมอ่า มีกล้อง กดดูกล้อง กดดูเซ็นเซอร์ มี power outlet มี Type C ตรงนี้ด้วย ช่องวางแก้วขนาดใหญ่มากๆโอ้นี่ เท่มากเพื่อนๆดู อ๋อตอนแรกผมก็ เอ๊ะ แล้วมันจะวางแก้วแล้วมันไม่กระเด็นออกมาละโอ้โห มันกดแล้วมันก็เลื่อนหมุนออกมาเท่ตรงนี้ก็วางของได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้มีที่เท้าแขนก็เป็นแบบนุ่มๆอยู่นะ เปิดออกมาก็มีช่องประมาณหนึ่งนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าการตกแต่งเป็นเน้นโทนสีดำเลย แล้วก็เดินตะเข็บเห็นไหม มีเส้นสีเดียวกับตัวรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม กระจกมองหลัง โอ้โห มีฟังก์ชันต่างๆ มาให้ด้วยปรับแสงปรับตั้งค่าอะไรได้นะครับ มีในส่วนของไฟสองแผ่นที่มีปุ่มฉุกเฉินนะ ม่านบังแดดนิดนึง อ่า ก็มีกระจกมาให้ มีไฟตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิดนะ เป็นสีขาวนะครับ ดูสวยงาม ก็เป็นหลังคาแบบผ้าสีดำทั้งหมดเลยนะ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีกระจกมาให้นะครับผม มีไฟเหมือนกัน เปิดปิดได้ เราไม่อยากให้มันติด ก็ทำได้นะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของชุดลำโพง มีในส่วนของ Head Up Display มาให้ทั้งหมดเลย แต่ไฮไลท์คือผมชอบมากๆสำหรับพวงมาลัยของเขานะ แล้วก็ตัวเกียร์นี่ ตัวเกียร์จะอยู่ด้านล่างด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะเป็นก้านแล้วก็เป็นสวิตช์บิดนะครับผมเหมือนตัว IONIQ ห้า ปกติเลย ตรงนี้ก็เป็นชุดไฟเลี้ยวควบคุมในส่วนของที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอะไรต่างๆ ด้านซ้ายมันก็จะปรับนี่ในส่วนของรายละเอียดตัวช่วยนะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ด้วย ด้านขวาก็ปรับโหมด กดรับโทรศัพท์อะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะพวงมาลัยแบบเท่มากๆผมชอบมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขยับไปดูด้านท้ายของเจ้า IONIQ ห้า เอ็น กันบ้างเนาะว่านั่งแล้วเป็นไงแต่ตัวเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมอยากจะให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยผมนั่งอยู่ที่เบาะ เบาะมันมีความแบบโอบกระชับกำลังดีเลย แล้วก็ตัวที่เหมือนคล้ายๆเป็นคล้ายๆเหมือน Alcantara ที่มันจะมีความหนืดๆอยู่หน่อยครับมันจะทำให้เราสามารถนั่งอยู่ที่เบาะเนี่ยแล้วก็กระชับเวลาขับขี่ด้วยความ aggressive เนี่ยมันก็จะแบบตัวเราเนี่ยมันจะแบบอยู่กับเบาะเลยทำให้เรามั่นใจสามารถที่จะ control รถเนี่ยได้อย่างแบบ ดั่งใจเลยนะครับผมสำหรับการออกแบบเบาะแบบนี้นะ ซึ่งมันปรับแบบ manual นะอ่าถามว่าข้อดีมันก็รวดเร็วนะ ในการที่จะขยับอะไรต่างๆนะ เลื่อนก็เป็นแบบ manual นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าพื้นที่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของเจ้า IONIQ ห้า N กันนะอ่านี่ผมก้าวเข้ามานั่งก็สบายๆหัวไม่ได้โดนตัวแนวหลังคายังไงนะครับผมผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะ จะเห็นได้ว่าอ่ะหลังคากระจกทำให้รู้สึกโปร่งมากๆนะครับผมแล้วก็มันมีม่านนะปิดได้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของกันความร้อนได้อ่ะผมนั่งเนี่ยตัวเบาะเขาค่อนข้างเอนอยู่ระดับหนึ่งนะ ถ้าผมนั่งแบบชิดด้านในนะครับผมก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าขาของผมอ่ะมันก็จะมีความชันเล็กน้อยนะ แต่บางทีเราก็จะยื่นหน่อย แต่ว่าอาจจะสอดเข้าไปไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอเข้าไปได้ ก็ค่อนข้างเบาะมีความกระชับดีไซน์เหมือนด้านหน้าเลย มีตัวผ้าที่คล้ายเหมือน Alcantara หนืดๆนะ มันก็จะช่วยแบบนั่งแล้วไม่ถลายไปถลายมานะครับผม อยากให้ดูบริเวณประตูข้างของเขา มีนี่มาให้ด้วยเพื่อน ม่าน อ่า เกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงได้นะ ตรงนี้นะครับ มี ambient light การตกแต่งเหมือนด้านหน้าเลย ตรงนี้มีช่องปรับอากาศที่อยู่บริเวณเสา B ด้วยก็ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านหลังของตัวเบาะของเขาเนี่ยมีโลโก้ N อีกแล้ว เรียกว่าโอ้โหโลโก้ N เนี่ยเต็มคันไปหมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ soft touch นุ่มๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้มีช่อง Type C ด้วยซ้ายขวาเลย แล้วก็ในช่องเนี่ยมันมีไฟด้วยแบบยามค่ำคืนเนี่ยก็หาเจอนะ <laughs> มีมือจับมีสวิตช์ไฟก็เป็นสีขาวนะครับ ดูโปร่งดีอะผมนั่ง ลองดูว่าเบาะปรับยังไงได้บ้าง ก็ปรับ manual นะ พับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ปรับตั้งชัน ปรับเอนได้ เอนสุดๆจะประมาณนี้ ก็นอนได้นะ ขาอาจจะต้องยื่นๆหน่อย ประมาณนี้นะครับผม แต่ตัวที่รองเนี้ยอาจจะสั้นไปนิด แล้วก็ตัวพื้นของเขาเนี่ยเป็นแฟลตเรียบไปเลยนะเพื่อนๆ ก็โอเคเลย มีที่เท้าแขนกลางมาให้นะครับ แบบนี้ พร้อมที่วางแก้วสองตำแหน่ง ก็สะดวกสบายทีเดียวนะเพื่อนๆ ก็ใช่ว่าจะเป็นรถซิ่งแล้วใช้งานไม่ได้แต่ว่านั่งข้างหลังเนี่ยสบายมากๆนะครับผม ตรงนี้มีในส่วนของจุดยึด ISOFIX มาให้ด้วย ก็รองรับคาร์ซีทของเด็กๆได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองขยับนี่เนาะกว้างขวางนะ เดี๋ยวลองดูว่าการขึ้นลงเป็นไง ก็ก้าวหัวก้มนิดหน่อยแล้วก็สามารถที่จะออกมาได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า IONIQ ห้า N ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่สัมภาระด้านท้ายหน่อยประตูท้ายก็ไฟฟ้าเนาะเปิดก็มีสัญญาณเสียงมีสัญลักษณ์ไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ กว้างประมาณนี้นะสำหรับประตูบานท้ายของเขานะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบแฟลตเรียบเลย มีตัวที่ปิดบังสายตาได้ประมาณนี้นะครับอ่ะลองดู ตัวเบาะอันนี้ผม เอนไม่เท่ากันอยู่นะ เพื่อนก็จะเห็นว่ามันสามารถจะปรับเอนอยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นแบบแข็งๆนะ พื้นตรงนี้ผ้าปูก็เป็นแบบ dot ๆนะครับผมกันเลื่อนกันอะไร ตรงนี้สามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ นี่ก็จะมี step นะครับ มีช่องวางของเข้าไปได้หน่อย ตรงกลางนี่ เขาบังเอาไว้แล้วนะ น่าจะอาจจะเป็นชุดแบตหรืออะไรตามต่างๆนะครับ ผมมี power outlet มาให้ด้านซ้ายด้วยนะ ก็ปิด ไฟฟ้านะครับ สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้ มีที่จับมีอะไรนะครับนะเวลาปิดก็ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้า IONIQ ห้า เอ็น นะครับผม และนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการเปิดตัว Hyundai IONIQ ห้า เอ็น ตัวแรงในวันนี้
ราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถที่มีแรงม้าถึง หกร้อย กว่าแรงม้า
เป็นไงบ้างกับราคาจำหน่ายครับที่ทาง Hyundai ประเทศไทยได้เปิดตัวเจ้า Hyundai IONIQ ห้า เอ็น ตัวนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่สนใจครับ ก็สามารถมาดูคันจริงนะกันได้ที่ Hyundai Lab นะครับผมก็อยู่ บริเวณใกล้ๆ บี ที เอส ปุณณวิถีนะครับที่ตึกทูนะครับผมก็มีคันจริงให้ดูเลยทั้งภายนอกภายในครับ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อดูกันได้นะครับผมว่าวันนี้ครับผม ท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเรานะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานของเราด้วย ครั้งหน้าครับเราจะพาไปดูรถเปิดตัวรุ่นใหม่รุ่นอะไร และพาไปขับทดสอบรถยนต์รุ่นอะไรครับ อย่าลืมติดตามชมกันได้ทุกช่องทางของเราเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ